สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาดูไข่นางพญา ที่เกิดใหม่นะครับ นี่ เห็นไหมครับ ไข่นางพญา นางพญาเขาไข่แล้วเขาก็จะปิด นะครับ นี่พร้อม รังนี้พร้อมแยกแล้วนะครับ แต่ผมจะไม่แยกเขา ผมจะให้เขาแยกตามธรรมชาตินะครับ แยกตามธรรมชาติ อันนี้ไข่ไข่แก่นะครับ ไข่แก่สีจะอ่อน อันนี้ไข่ ไข่อ่อน สีจะเข้มนะ ไข่อ่อนนี่จะเหนียวๆนะครับ แต่นี่คือไข่นางพญา ครับ ก็จะมีตัวมา รุมล้อมตรวจนะครับนี่ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ อ่านี่นี่นี่ นะครับ นี่พร้อม แยกรังแล้ว เดี๋ยวมาดูว่ามีนางพญาไหม มีแน่นอนนางพญานะครับ โทษทีนะครับ มีแน่นอน นี่นางพญา แอนางพญาอยู่ตรงนี้ครับ นี่เขาเขาไข่ ไข่ไปนี้นะครับ เห็นไหมครับ นางพญานี่ รังแน่นมากครับ รังแน่นมาก พวกนี้ก็จะเป็นเกสร เป็นน้ำหวานอยู่ในนี้นะครับ พวกนี้ ไข่แก่ นะครับ อีกประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้าวันนี้เขาก็จะ ฟัก นะครับ ขอบคุณครับ